อ่ะเนี่ยงั้นเดือนนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว นี่กัน
เอามึงสิให้กูวายเอาตีห้ากินมึง
เอาโบแม่งก็สิถ่ายคลิปก่อนน่ะนะถ่ายรูปก่อนน่ะนะน่ะงั้นเดือนออกไอ้เหี้ย
มึงสิให้กูวายเอาตีห้ากินมึงมึงมาโหดนั่นโหดนี่อยู่แท้
เวลาไอ้ใส่กระเป๋าไวไววันนึงก็ได้
เงินเนาะ มันไผก็สิบ่อยากได้
พูดละ
แต่เด็กน้อยมันก็อยากได้ดอกเงิน
เสีย ไอ้ใส่กระเป๋าไวไววันนึงเพิ่นนะ เงินเดือนออกแล้วจ้าให้แม่ป้า ก็เพราะคาแล้วใส่ ซื้อแนวอยู่แนวกินนั่นแหละจ้าอืม ครีเอเตอร์เนาะหันบ่เว้าเรื่องอวดเรื่องก็บ่ได้เว้าเรื่องอวดเรื่องอ้างดอกค่ะว่านั่นน่ะนะก็เฮ็ดไปเล่นไปมันก็มีอีหลีเงินในอากาศนะแต่ว่ามันต้องใช้ความอดทนอดกลั้น ความอดทนความขยันความสม่ำเสมอทุกอย่างทุกแนวล่ะค่ะ ก็เป็นไอ ธรรมดาของคนเนาะได้ ได้อันสิ่งที่แลกมากับอันความสามารถของเขาอย่างนั้นจังซี่เขาก็อยาก อยากส่งเป็น แรงกำลังใจอย่างซี่นะค่ะเป็นกำลังใจเป็น อันนี้ให้ทุกคนนะนะค่ะให้อัน เพราะมันก็เล่นไปม่วนๆนี่แหละจ้า <laughs> จะม่วนให้จะเมื่อยไหมป้า ฮะ
ทั้งสองอย่างล่ะทั้งมวนทั้งเมื่อยล่ะ บ่ได้อวดได้อ้างผู้ใดเด้อ
บ่ได้อวดได้อ้างดอกค่ะแต่ว่าให้เป็นแรงกำลังใจว่าแม่ป้าล่ะเราได้เงินในอากาศอีหลีค่ะได้ซุเดือนตั้งแต่แล้วเขามาเล่นน้ำข่อยนี่เด้ อืมแล้วแล้วเขามาเล่นน้ำข่อยเนี่ยเราได้ซุเดือน <laughs> แล้วสายจมเขาก็เล่นโทรศัพท์อยู่แล้วเนาะค่ะเขาก็เฮ็ดไปนะชีวิตบ้านๆก็แล้วแต่ว่า ดวงไผติแม่ป้ามันขึ้นอยู่กับดวง
ก็นั่นล่ะ
อยู่กับดวงกับบารมีน้ำเด้เนาะเออถึงกับดวง
อืม ดวงกับบารมีล่ะผู้ใดเพิ่น
เออผู้เพิ่นดังเพิ่นก็ดังคือจังแม่ส้นซำดีแม่เหยิงเสียนะจ้าเพิ่นก็อันเพิ่นก็ดังเพิ่นก็ปัง
บารมีหลายเพิ่นก็ได้หลาย บารมีเพิ่นใหญ่
ผู้เพิ่นปังๆ
เพิ่นหลาย
เขาเป็น creator creator นี่คือคือ คือนักแสดงคืออีหยังอ่ะค่ะสร้างความบันเทิงสร้างความหยังไงอันผู้เบิ่งผู้อันนี้
มา เขาเป็นช่องน้อยเพิ่นเป็นช่องใหญ่
มันก็ <laughs> ผู้เพิ่น อันผู้เพิ่นนั่น ปังเพิ่นก็ปังเนาะกับเพิ่นก็เฮาก็เบิ่งกันจังซี่นะเนาะแม่นบ่จ้า เพิ่นก็ บ่ได้อวดได้อ้างบ่ได้ว่ามาอวดมาอ้างดอกจ้ะแต่ว่าให้เป็นกำลังกำลังใจว่าเฮาเล่นเออเฮาก็เล่นโทรศัพท์อยู่แล้วนะเฮาก็ตั้งโหมดเปิดโหมดมืออาชีพมาแล้วเฮาก็ เฮาก็เฮ็ดไปนะจ้ะตามชีวิตบ้านๆแล้วแต่คลิปใดมันสิปังแต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดอยู่ในกฎในเกณฑ์เพิ่นก็คือสิเป็นโรงงานบริเป็นบริษัทนี่แหละค่ะคือจังเฮาเฮ็ดงานนี่แหละคันเฮ็ดผิดกฎผิดเกณฑ์ผิดผิดระเบียบวินัยจังซี่เขาก็ เขาก็ อาจสิเลิกจ้างเขาได้อหย่างบ่แม่นอาจสิเขาเลิกจ้างเขาได้ เครื่องมือทุกอย่างเนี่ยทั่วสิได้มาเนาะค่ะยากยากได้ค่อยเล่นจนว่า หัวค่อยลุกค่อยหลอนหมดเนาะแม่แม่นบ่แม่ป้า หัวค่อยลุกค่อยหลอน <laughs> เครื่องมือทุกอย่างนะคะแต่ว่ามันยากได้เครื่องมือมายาก และสิ่งที่ยากที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือเฮ็ดจังใดที่รักษาเครื่องมือเฮาไว้ให้ได้ ให้ได้มันเกิดสร้างรายได้อยู่ตลอดจังซี่นะคะ อืม ให้ให้เกิดการสร้างรายได้อยู่ตลอด อืม ก็ต้องมีความขยันอดทน มันต้องอยู่กับโทรศัพท์ตลอดนะคะเพิ่นนังค่อยอันนี้เด้ไปเห็นผู้เพิ่นปังเพิ่นดังเนี่ยบ่แม่นว่า ผู้ลางคนก็สิว่างมงายว่าหยังก็อ่ะงมงายมันก็คืองานของเฮาเนาะจ้ะเนาะบ่แม่นไผดอกอีแม่ป้าเนี่ยแหละสิ <laughs> ว่าข่อยงมข่อยงาย <laughs> ข่อยงมข่อยงายอีหลีคือมันเป็นงาน มันเป็นงานของข่อยเนาะค่ะ อันแบบนี้ก็ได้พาอีแม่ป้าอีแม่ป้าสายจมอืมเม็ดไปจ้า ถ่ายทอดชีวิตบ้านๆนี่แหละ เอาคือบ่ปากบ่เว้า
เอาข้าปากมึงเว้าดู ว่ามันมึงทั้งสวดทั้งเว้า
กินข้าว กินข้าวอยู่ข้าวเต็มปาก มาจ้ามื้อนี้ก็เว้าแล้วอีแม่ป้าผัดไอ้ดอกแคใส่กะหล่ำเคยกินบ่พวกเจ้าอ่ะ ผัดดอกแคใส่อันกะหล่ำ <laughs> ว่าจะได้กิน
แซ่บอยู่เด้อล่ะ
แซ่บอยู่ได้แซ่บว่าแม่ป้า อ่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนทุกท่านเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ